สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเทพประสิทธิ์นะครับ หลังจากจบรถแห่เสร็จแล้วก็จับรางวัลแจกนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านใจดีมากครับ
แล้วที่เหลือ
กำลังแจกรางวัลครับโอ้ยพุ่นแต่ละคน
มอแมนมอแมน มอแมน
แต่ละคนคือได้หลายเดี๋ยวอาจารย์จับสลากได้ป่ะนี่ โอ้ยพุ่นตู้มอนิเตอร์ครับตู้ PS15 ได้
มอแมน
ผู้ละใบบ่ครับ
มอแมน
กันถล่มหมดเลย เฮากับประมูลที่แหละประมูล
มอแมนจะเอาตัวไหน
บ่สิขายแล้ว โอ้ ว่าครับ โอ้จับรางวัลครับ ของรางวัลเยอะมากเลยครับ คุณครับฟังนี่กับแม่นะครับ1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ 4ใบ 5ใบ
อ๋ออันนี้คือ ของมอแมนอยู่แล้วแต่ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นของมอแมนอยู่แล้วนะครับ
พี่ครับไม่อาจารย์ได้ยัง ได้ไม
ถ้างั้นก็สองชิ้นนี้เป็นของ
NTS แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อจากอะไรนี่
มอแมนนะครับก็ขอบคุณมอแมนนะครับที่
ครับ
เรียกพลพรรคพรรคพวกรถแห่เราเข้ามาวันนี้นะครับ และก็ขอขอบคุณผู้จัดการทีมงานรถแห่ทุกท่านนะครับ จากร้านเทพจิตซาวด์ที่ทุกท่านได้นำอ๋อ เดี๋ยวนะครับ ขอทีมงานทุกท่านนะครับ ขึ้นมาเลยครับที่มีเสื้อมาเลยครับสีโอเคครับ
โอ้แจกรางวัลเยอะเลยครับ
โอ้เจเนีย
นะครับแจกรางวัลเยอะเลยครับ เสียยาว่าไงครับ
ผม
ได้รางวัลอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้จอพี่ยานะครับนี่
อาจารย์ จ้า
สองจอเลยนะครับ กำลังแจกนี่ครับอะไรครับนี่โอ้
นี่คือโลของพี่ปาร์ตี้นะครับ เป็นของ
JBL
พิเศษจากพี่ปาร์ตี้ขอพี่ดิ อ๋อขอเจ๊พลอยก็ได้เจ๊พลอย ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับถ่ายรูป โมนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ
นี่ครับเสร็จงานแล้วจับฉลากแล้วแล้วก็ถ่ายรูปครับ เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี่ครับพี่ๆทีมงานรถแห่
โอ้วันนี้ธรรมนูญซาวมาไว้ถึงที่เลยนะครับ
เมือง ศรีสะเกษครับ มาร่วมงานครับมาช้าแต่ก็มานะครับ
อ๋อมาครับธรรมนูญซาวถึงมาช้าก็มาครับ
รีบเหยียบรถพ่อสันครับ
เยี่ยมครับ
มาท่านขั้นสุดท้ายพอดี
โอ้โห
อ้าว หนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะ เยี่ยมให้หน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
เจอกัน รวมพลครั้งที่สองนะครับ โอ้โหขอบคุณนะครับ
ขอ mini heart หน่อยค่ะ mini heart หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแขกที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณทีมงานทุกทีมงานนะครับขอบคุณจากร้านเทพประสิทธิ์ซาวด์นะครับ
นี่ครับงานดีๆครับจาก ร้านเทพประสิทธิ์นะครับที่จัดงาน ขึ้นมานะครับ ในครั้งนี้ครับ
พบกันครั้งที่2นะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวเจ๊พลอยจะมีคอน โปรเจกต์ดีๆนะครับแล้วก็เจ๊พลอยขอบคุณด้วย
ค่ะก็ขอขอบคุณอีกรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง FC หรือว่า
เอาไผสิขายไผสิขายไผสิขายมามา
แห่เองที่มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ งานดีๆในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
ไผสิขายครับมามามา
เพราะว่ามีทั้งทีมงานหน้าบ้านแล้วก็ทีมงานหลังบ้าน
ไผสิขาย
ทุกคนก็พยายามเต็มที่ทำให้งานนี้ออกมาประสบความสำเร็จที่สุด
ไผสิขายมามามาไผสิขาย
ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เผื่อมีโปรเจกต์2นะคะ ใครอยากจะมาร่วมหรือว่าอยากจะชี้แนะแนะนำอะไรก็สามารถทักมาทางเพจเทพสิทธิ์2020ศรีสะเกษได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ร่วมงานคนไหนหรือว่ารถแห่ FC คันไหนนะคะ ที่เช็คอิน แล้วได้ตั๋วเป็นหางบัตร เดี๋ยวตอนนี้เราจะจับสลากกันแล้วนะคะ ว่าใครจะได้เป็นเสื้อของรวมพลคนรถแห่5รางวัลนะคะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ ใครรู้ตัวอ่ะเดี๋ยวขอเชิญเจนกผู้อาวุโสของบริษัท เจนกรัชนกแสงชัดนะคะ มาร่วมจับหาผู้โชคดีนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ
จะส่งไปไหมหรือจะอยู่นี่ จะส่งตามไปต้องมีเบอร์โทรไหม
อ๋อเดี๋ยวส่งตามไปได้เดี๋ยวมีเบอร์โทรคนแรกนะคะอ่ะ
เดี๋ยวไม่พูดเลย
คุณตุ๋ยค่ะ ค่ะ คุณตุ๋ยอยู่ไหมคะ ลงท้ายด้วย 9730 ค่ะ เบอร์โทร หมายเลข 22 โอเค ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราโทรไปนะคะ ไม่เป็นไร เอานกจับอีกเบอร์แล้วกัน <laughs> ไม่อยู่กับสารสิทธิ์ หมายเลข 19 ค่ะ โมคา ออดิโอหรือเปล่าคะ โมคาออดิโอ โอเค เดี๋ยวโทรกลับนะคะ <laughs> คือทางนี้ดูเหมือนจะ อ่ะ คนที่สามนะคะอ้าว มา มีผู้โชคดีมาปรากฏตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญรับเสื้อแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน
ถ่ายรูปนะ ขอเชิญตรงกลางค่ะพี่ถ่ายรูปหน่อยจับเสื้อหน่อยจับเสื้อหน่อย
ในแบบนะคะ เสื้อครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะกลับแล้ว
ต่อไปเดี๋ยว ถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้ผู้จัดการร้านของที่นี่เขาเป็นคนจับให้นะคะ พี่อิ่มคะจับให้หน่อยค่ะสองรายชื่อ
ลุ้นจ้าเบอร์10เบอร์10เบอร์10
เบอร์ 11 นะคะ มิวสิกค่ะ
จูเนียร์มิวสิกมีอยู่ไหมคะ โอ้ ถือว่าคุ้มค่าแล้วที่รอ สลับสิทธิ์ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูป
หนึ่งสองสามมาเลย
ขอบคุณค่ะ อีกรายชื่อนะคะ เป็น หมายเลข
หมายเลข 6 ค่ะ เจเล่ อยู่ไหมคะ
คุณเจเล่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราโทรกลับนะคะ คนสุดท้ายจับไหมพี่หนู เรียนเชิญนะคะ พี่ๆทีมงานหลังบ้านที่ช่วยงานกันทุกคน
เป็นเบอร์07นะคะ คุณอานนท์อยู่ไหมคะอานนท์
ผู้โชคดีนะคะ
โชคดีที่ยังอยู่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
น้องพลอยขอบคุณแม่ค้าด้วยที่เขา
ค่ะ อ๋อ ใช่ แล้วก็ส่วนสำคัญที่